ต้องบอกว่าคู่นี้ระดับห้าดาวครับ เป็นคปสอละหวีครับพบกับคปสอซับใหญ่ครับ รอบแบ่งกลุ่ม แข่งแบบ แข่งแบบ เอฟ เอ ครับครับ แพ้กลับบ้านครับ สกอร์ตอนนี้ ซับใหญ่ตามอยู่ หนึ่งต่อสองครับ จังหวะปะทะบาดเจ็บดูแลกันครับนี่คือ กีฬาของ ชาวสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิครับ กองเชียร์ของ ละเวนี้สุดยอดมากครับ เหลือเวลาอีก ไม่ถึงสามนาที ก่อนทดเจ็บ ละเวนำอยู่ สองหนึ่ง ครับ คู่ขี้สูสีมากครับศึก เพื่อศักดิ์ศรีของ โซนใต้ครับสำหรับคู่นี้ โคจรมาพบกันในระดับจังหวัด บ้านพี่เมืองน้องครับ เขตรอยต่อครับระเวกับซับใหญ่ ก็จัดการแข่งขันกันที่มกช ชัยภูมิครับ สนามสองครับสำหรับสายล่าง สนามหนึ่งก็แข่งอยู่ที่ สนามฟุตซอล ติดกับ สนามฟุตบอลใหญ่ครับ นะครับ ตรงนู้นนะครับครับผมก็จะเป็นสนาม ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันสายบนครับ มีทั้งหมดสิบหกทีมนะครับก็แบ่งเป็นสองสายครับสายบนแปดทีมสายล่างแปดทีม นะครับแข่งแบบเอฟเอครับ ก็เอามาเล่นกันต่อครับ ชมเกมกันต่อเหลือเวลาอีก ไม่มากครับสำหรับ ซับใหญ่ครับ ที่จะทำประตูตีเสมอลูกต่อไปมีความสำคัญมากสำหรับทั้งสองทีม จะปิดกล่องช็อก ไปเลยไหมสำหรับคปสระหวีหรือจะ ตีเสมอได้นะครับ ของคปสซับใหญ่ เรามาลุ้นมาชมกันผมว่าคู่นี้ตื่นเต้นเร้าใจเป็นเกมที่สนุกสุดมัน สนามใหญ่มากครับ กว้าง มาตรฐาน เป็นทางซับใหญ่ได้ฟาวครับลูกนี้เป็น ช่วงระยะ ได้ลุ้นเลยครับ ท้ายเกมแล้วด้วยตรงนั้นเป็นพิเศษ สำหรับเจ้าตีครับ เล่นเผาเพ โอ้โห โอ้โหครับตอนนี้ ซับใหญ่เล่นเผาเพแล้วครับ อ้าวตรงนี้ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับตรงนี้ เหลือจะเชื่อจริง โอ้โหครับเอาไปครับ ไม่ทัน โอ้โหไม่ทันครับ โอ้โหเป็นเกมที่ บอกว่าห้าดาวครับ สู้กันได้สนุกสุดมันครับ ระเว เอาชนะคปสซับใหญ่ครับ ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง เดี๋ยวบ่ายนี้พบกับ รอบ สี่ทีมครับสำหรับสายล่างครับ สุดยอดจริงครับผม